สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 944 บึม บึม เสียงสนั่นลั่นดังปานระเบิดเป็นปีกคู่สีทองด้านหลังต้นหลิงเทียนสะบัดกระพืออย่างแรงแรงเสียจนมวลอากาศแตกระเบิดบังเกิดสายลมแรงปานไต้ฝุ่นประตูออกไปด้านหลังปานไอพ่น เผชิญหน้ากับความเปลี่ยนแปลงในฉับพลันนี้ก่อนที่ใครจะทันรู้ตัวสีหน้าของผู้นำตลาดมืดหยินชานตู้กูเจ้าตำหนักเมคาครามต้นหรูเฟิงและผู้นำเผ่าพันธุ์มังกรถึงกับเปลี่ยนแปลงไปใหญ่หลวง ใบหน้าตู้กูเผยทีท่าราวกับได้เห็นสิ่งที่คาดเอาไว้ ใบหน้าต้วนหรูเฟิงเผยความประหลาดใจ ส่วนตี้ชานนั้นเลวร้ายที่สุดใบหน้ามันบิดเบี้ยวอัปลักษณ์ในแววตาท่วมท้นไปด้วยความตกใจไม่อยากจะเชื่อ สู้มมม ในสายตาของทั้งสามร่างสีทองพุ่งไปคล้ายดาวตกลัดฟ้าจี้ตรงเข้าใส่ตี้จิ๋วด้วยความเร็วสูง ความเร็วสูงที่ว่า มันสูงจนไม่ได้ด้อยไปกว่าความเร็วของตี้จิ๋วแม้แต่น้อย ต้องทราบด้วยว่าความเร็วในปัจจุบันที่ตี้จิ๋วใช้ออกแม้จะไม่ได้เป็นความเร็วสูงสุดทว่าก็แต่ขอบเขตความเร็วสูงสุดเท่าที่เซียนมนุษย์ขั้นสูงสุดจะใช้ได้แล้ว และความเร็วที่ต้วนหลิงเทียนประตูออกมาก็ทัดเทียมได้กับของมัน นะ นายน้อยที่แท้เป็นเซียนมนุษย์ขั้นสูงสุดงั้นหรือ เป็นไปไม่ได้ นี่มันบ้าอะไร ไม่ว่าจะเป็นกู่มี่ของตำหนักเมคาครามสองรองผู้นำตลาดมืดหยินชาญหรืออาวุโสเผ่าพันธุ์มังกรอันเป็นมังกรเทพยดา5กรงเล็บรวมไปถึงมังกรเทพยดา4กรงเล็บสีหน้าของพวกมันตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากตี้จิวตกตะลึง เพราะฉากเรื่องราวเบื้องหน้าอยู่เหนือสามัญสำนึกของพวกมันมากเกินไปความเร็วนั่นมันไม่ใช่อะไรที่อริยเซียนขั้นกลางจะใช้ออกได้เลย อริยเซียนขั้นกลางกลับมีความเร็วทัดเทียมเซียนมนุษย์ขั้นสูงสุดนี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ล้อกันเล่นหรือ นั่นมันเวทพลัง เมื่อกูมี่และคนอื่นๆคืนสติกลับมารู้สึกตัวในบรรดาพวกมันไม่ว่าจะเป็นตู้กูต้วนหรูเฟิงหรือตี้ชานก็มองออกถึงบางสิ่ง เหตุผลที่ความเร็วของต้วนหลิงเทียนสูงถึงขนาดนั้นสมควรเป็นเพราะเวทพลังรูปปีกสีทองนั่น ส่วนกลิ่นไอพลังที่ประตูอกทั่วร่างนั้นความเข้มแข็งของไอพลังเป็นของผู้ฝึกตนขอบเขตเซียนมนุษย์แน่ๆแต่ยังอยู่ราวๆเซียนมนุษย์ขั้นกลางเท่านั้น ทว่าด้วยพลังเท่านั้นกลับบรรลุความเร็วระดับนี้ได้ก็บ่งบอกให้พวกมันรู้ชัดประการหนึ่งเวทพลังที่ต้วนหลิงเทียนใช้ออกไม่ธรรมดา และระดับของเวทพลังนี้ทำให้ในใจของพวกมันอดไม่ได้ที่จะตื่นตระหนก เป็นเวทพลังระดับสูง ยิ่งไปกว่านั้นต้วนหลิงเทียนกลับสามารถควบคุมใช้เวทพลังดังกล่าวได้อย่างชำนิชำนาญเห็นได้ชัดว่าเข้าใจถึงแก่นแท้เวทพลังนี้แล้วเป็นแน่ หาไม่แล้วความเร็วคงไม่เหลือเชื่อเกินจริงขนาดนี้ เซียนอมตะข้ามภพ ด้วยปีกอีกาทองคำต้วนหลิงเทียนที่พุ่งทะยานเข้าใส่ตี้จิ๋วก็มีความเร็วที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าตี้จิ๋วเลย และในขณะที่ตี้จิ๋วเพิ่งตอบสนองเรื่องราวหน้ามันก็จำต้องบิดเบี้ยวอีกครั้งเพราะร่างต้วนหลิงเทียนเริ่มสั่นไหวจนกลายเป็นพร่าเลือน ฟุบฟุบ พริบตาต่อมาประหนึ่งผีหลอกกลางวันแสกๆกลับมีร่างแยกสอง ร่างที่แลดูเหมือนต้วนหลิงเทียนไม่มีผิดเพี้ยนแยกตัวออกไปอยู่ด้านข้างทั้งซ้ายขวาของต้วนหลิงเทียนและจากการที่ร่างพร่าเลือนเมื่อครู่ก็มีอาจบอกได้ว่าร่างต้นต้วนหลิงเทียนคือคนไหน เพราะร่างแยกแต่ละร่างพวกมันไม่ใช่แค่แลดูเหมือนต้วนหลิงเทียนเท่านั้นแต่ละร่างยังมีคู่ปีกอีกาทองคำอยู่ด้านหลังกระทั่งถือกระบี่10อาคมเซียนเอาไว้ด้วยกันทั้งคู่ประหนึ่งร่างอวตารถอดแบบเสมือนจริงก็ไม่ปาน นี่คือเวทพลังระดับสูงเซียนอมตะข้ามภพ นับตั้งแต่ต้วนหลิงเทียนได้ชำนาญปฐมเวทกลืนกินแล้วเขาก็ใช้เวลาที่เหลือทำความเข้าใจและเพาะสร้างเวทพลังเซียนอมตะข้ามภพต่อทันที ตอนแรกเขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนักเพราะเวลามันเหลือน้อยเกินไปแต่สุดท้ายเขาก็สามารถเพาะสร้างต้นแบบจนประสบความสำเร็จได้ในเวลาอันสั้น แน่นอนว่าหลังทำได้แล้วต้วนหลิงเทียนก็ตระหนักได้ชัดเจนว่าทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จในการเพาะสร้างเวทพลังนี้ได้ในเวลาอันสั้นทั้งหมดล้วนต้องขอบคุณยอดใจกระบี่ ยอดใจกระบี่เป็นเคล็ดบำเพ็ญจิตเต๋ากระบี่สูงสูงแก่นแท้และความลึกล้ำของมันนั้นเสมือนหนทางสู่แก่นแท้ของวรยุทธ์ทั้งมวล ราวกับหากบรรลุเพียงหนึ่งกลับลึกซึ้งได้ถึงหมื่นพันวิถี ด้วยเหตุนี้ต้วนหลิงเทียนจึงไม่จำเป็นต้องเสียเวลาทำความเข้าใจวรยุทธ์เซียนอื่นใดหรือทักษะวิชาต่างๆมากมายเหมือนเก่า และในขณะที่พยายามตีความเคล็ดเวทพลังระดับสูงอย่างเซียนอมตะข้ามภพอยู่นั้นต้วนหลิงเทียนก็พบอีกว่า แก่นแท้ของยอดใจกระบี่นั้นไม่เพียงแต่จะครอบคลุมถึงวรยุทธ์วริชากระทั่งยังมีบางส่วนเป็นแนวทางเดียวกันกับเซียนอมตะข้ามภพเช่นกัน และนั่นทำให้เขาใช้เวลาในการเพาะสร้างเซียนอมตะข้ามภพเพียงแค่ครึ่งเดียวของปฐมเวทกลืนกินเท่านั้น อย่างไรก็ตามแม้เขาจะเพาะสร้างเซียนเอียนมาต้าข้ามภพได้สำเร็จหากแต่ความเข้าใจของเขาก็ยังอยู่ในขั้นตอนพื้นฐานเท่านั้นซึ่งทำให้สร้างร่างแยกออกมาได้แค่สองร่างเท่านั้น ถึงแม้ร่างแยกอวตารที่ถูกสร้างขึ้นสองร่างจากเวทพลังเซียนอมตะข้ามภพจะอ่อนด้อยกว่าร่างต้นแต่มันก็อ่อนด้อยกว่าเพียงเล็กน้อย ด้วยความที่ตอนนี้ยอดใจกระบี่ของต้วนหลิงเทียนเจียนบรรลุถึงขอบเขตที่3เต็มทียามผสานใช้ร่วมจึงทำให้เวทพลังเซียนอมตะข้ามภพนั้นทวีความร้ายกาจขึ้น จนพลังจู่โจมโดยของแต่ละร่างกลับเทียบได้กับเซียนมนุษย์ขั้นเชี่ยวชาญ ทำให้การรวมพลังกันจากการโจมตีของร่างแยกอวตารทั้งสองทำให้พลังจู่โจมของต้วนหลิงเทียนพุ่งทะยานขึ้นไปจนเทียบได้กับเซียนมนุษย์ขั้นสูงสุด วูม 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 หนึ่งร่างต้นสองร่างแยกอวตารพุ่งทะยานแยกย้ายไปสามทิศทางค่อยจี้กระบี่พุ่งยิงรังสีกระบี่สังหารไปยังตี้จิ๋วอย่างพร้อมเพรียง รังสีสังหารกระบี่สามสายพุ่งแหวกฟ้าฉับไวแม้จะยิงออกมาต่างมุมหากแต่ทิศทางล้วนบรรจบที่ร่างตี้จิ๋วทำให้ตี้จิ๋วยากจะหลีกหลบไปไหนได้ บัดซบไฉนมันถึงไร้กาจได้ขนาดนี้ นี่เป็นความคิดแรกที่ผุดขึ้นในใจของตี้จิ๋วหลังเห็นต้วนหลิงเทียนปะทุพลังพุ่งร่างออกมาด้วยความเร็วสูง ฉากเรื่องราวเบื้องหน้าเป็นอะไรที่ใจมันยากจะยอมรับได้ เมื่อ5 ปีที่แล้วอีกฝ่ายเป็นเพียงมดปลวกตัวกระจ้อยที่ยังไม่บรรลุเซียนดั้งเดิมด้วยซ้ำมันจะบี้ยีให้แหลกคามือตอนไหนก็ได้ทว่าหลังจากวันนั้นผ่านไป5 ปีพลังของอีกฝ่ายกลับเพิ่มพูนขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อกระทั่งมันยังไม่แน่ใจว่ากำลังฝันไปหรือไม่ อย่างไรก็ตามเมื่อเจอรังสีกระบี่สังหารสามสาย ตี้จิ๋วไม่มีเวลาครุ่นคิดอะไรให้มาก มันดึงสติกลับมาจดจ่อเรื่องตรงหน้าทันที ถึงแม้ข้าจะมีพลังเหนือมัน แต่ตอนนี้ข้ากลับต้องเสียเปรียบเพราะข้าประมาทมันตั้งแต่แรกถึงตอนนี้จะเร่งเร้าพลังมากเพียงใดก็สายเกินกว่าที่จะเอาชนะสามกระบี่นี้ของมันได้เว้นเสียแต่ข้าจะคืนร่างเดิม สองตาเห็นรังสีจี้เข้ามาฉับไวใจก็ครุ่นคิดคร่ำครวญไปปานฟ้าผ่า เพราะมันประมาทดูเบาต้วนหลิงเทียนแต่แรกมันจึงเลือกจะใช้พลังในระดับเซียนมนุษย์ขั้นสุดยอดเท่านั้น ตอนนี้พอเจอต้วนหลิงเทียนพุ่งร่างชันบาร่างด้วยความเร็วทั้งลงมือจู่โจมมาด้วยพลังโจมตีที่ไม่ได้กว่าเซียนมนุษย์ขั้นสูงสุด ทำให้มันรู้สึกมือเท้าพันกันอยู่บ้าง ภายใต้สถานการณ์ที่อีกฝ่ายปะทุพลังลงมือดุร้ายกับมันที่ออมพลังพุ่งเข้ามามันย่อมไม่มีเวลาเร่งเร้ารวบรวมพลังอะไรได้มาก นอกเสียจากมันจะหวนคืนสู่ร่างเดิมร่างที่แท้จริงของเผ่าพันธุ์มังกร อย่างไรก็ตามการที่มันต้องคืนร่างที่แท้จริงทั้งที่เพิ่งเริ่มสู้กับต้วนหลิงเทียนแบบนี้นับเป็นความอัปยศและพานให้เสียหน้าครั้งใหญ่ เช่นนั้นมันจึงล้มเลิกความคิดดังกล่าวไปแทบจะทันที ขวับ สุดท้ายในห้วงเวลาวิกฤตยามต้องเผชิญหน้ากับรังสีกระบี่สังหารทั้งสามสายของต้วนหลิงเทียนตี้จิ๋วได้แต่เรียกดาบใหญ่และดูหนักเอาเรื่องออกมาและเห็นได้ชัดว่ามันเป็นศาสตราเซียนที่มีอาคมเซียนจารึกไว้ถึง10อาคมเช่นกัน ทลายขุนเขาสะบั้นลำน้ำดาบมหึมาเปี่ยมด้วยอาคมเซียน10อาคมเปล่งพลังอำนาจพานให้กลิ่นอายพลังทั่วร่างของตี้จิ๋วแปรเปลี่ยนไปทันใดคนคล้ายกลับกลายเป็นดาบใหญ่เล่มหนึ่ง ขณะเดียวกันพลังอำนาจของขอบเขตเซียนปฐพีขั้นต้นก็เริ่มแผ่พุ่งออกมา แน่นอนว่ามันไม่มีเวลาควบรวมผนึกพลังอะไรได้แต่ปะทุพลังออกมาอย่างฉุกละหุกเท่านั้น อย่างไรเสียดาบใหญ่ที่ฉับพลังฉุกละหุกดังกล่าวยังแฝงไปด้วยพลังจากเคล็ดวรยุทธ์เซียนที่มันฝึกปรือแถมยังผสานไปด้วยเวทพลังดาบสายจู่โจมขั้นกลางอันเรียกว่าทลายขุนเขาสะบั้นลำน้ำจึงมีพลังทำลายไม่ใช่ชั่ว วุ้มมม เสียงดาบกูร้องดังขึ้นตี้จิ๋วเลือกฟาดดาบออกไปด้วยท่วงท่าอันเรียบง่ายซัดรังสีพลังดาบสะบั้นสายหนึ่งจี้ไปยังหนึ่งในร่างต้วนหลิงเทียนด้วยสภาวะปานจะผ่าสะบั้นให้แหลกเป็นเสี่ยงๆแน่นอนว่ารังสีดาบที่ฟันฟาดซัดไป ก็ทำได้แค่เล็งทำลายรังสีพลังกระบี่สังหารหนึ่งสายกับหนึ่งในร่างต้วนหลิงเทียนทั้งสามเท่านั้น พร้อมกันนั้นเองหลังจากที่ซัดรังสีดาบไปแล้วตี้จิ๋วก็พยายามรีดเค้นปราณแรกกำเนิดขอบเขตเซียนปฐพีขั้นต้นของมันอย่างเร็วที่สุดผนึกควบลงตัวดาบอีกครั้งวาดฟันออกไปอีกคราใส่รังสีพลังกระบี่สังหารอีกสายของต้วนหลิงเทียนที่กำลังพุ่งเข้ามา ซูม ปง ฉัว เสียงรังสีดาบของตี้จิ๋วพุ่งแหวกฟ้าฉับไวทำลายรังสีกระบี่สังหารของร่างแยกต้วนหลิงเทียนกระทั่งพุ่งไปโดยไม่สิ้นสภาวะผ่าสะบั้นทลายร่างแยกดังกล่าวจนระเบิดหายไป ปง ส่วนอีกดาบที่ตี้จิ๋วเร่งผนึกพลังฟาดฟันก็ทำได้แค่ผ่าทำลายรังสีกระบี่สังหารอีกสายเท่านั้น ซูม ฉัว และมันก็ไม่อาจวกดาบมาต้านทานรังสีกระบี่สังหารอีกสายของต้วนหลิงเทียนได้ทันทำได้แค่เบี่ยงตัวหลบเต็มกำลังอนิจจารังสีกระบี่ยังทะลวงไหลตี้จิ้วจนทะลุโลหิตพวยพุ่งพุ่งออกมาดั่งสายน้ำพุ ปง ในขณะที่โลหิตทะลักไหลออกมาปานสายน้ำพุตี้จิ๋วไม่ทราบใช้ออกด้วยเคล็ดวิชาอะไร หากแต่มวลพลังทั่วร่างพลันประตูระเบิดออกสนั่นฟ้า ส่งร่างมันให้พุ่งถอยหลบออกไปด้วยความเร็วอัศจรรย์หลบร่างต้นของต้วนหลิงเทียนและอีกหนึ่งร่างแยกอวตารที่จี้กระบี่เข้ามาได้ทันเวลา วุ้มวุ้ม หากทว่าเรื่องที่ตี้จิ๋วคิดหลบหนีไหนเลยต้วนหลิงเทียนจะไม่ทราบได้ร่างคนทั้งร่างแยกอวตารที่พุ่งเข้ามาพลันหักเปลี่ยนทิศทางติดตามมันไปกระบี่ยังตวัดฟันฟาดออกไปพร้อมกันหมายผ่าฟันร่างตี้จิ๋วให้แยกเป็นเสี่ยง เชีย อนิจจาคมกระบี่ทำได้แค่เฉือนเขาผิวเนื้อมันเท่านั้นไม่อาจกินลึกจนสร้างบาดแผลฉกรรจ์เพราะตี้จิ๋วจะดีจะร้ายพลังที่มันปะทุระเบิดออกเพื่อส่งร่างหลบหนีก็เป็นพลังของขอบเขตเซียนปฐพีขั้นต้นความเร็วจึงเหนือกว่าขอบเขตเซียนมนุษย์ขั้นสูงสุดของต้วนหลิงเทียนอยู่บ้าง ทำให้กระบี่ที่ฟันออกทำได้แค่เรียกเลือดจากร่างมันเพิ่มเท่านั้นแต่ไม่ส่งผลกระทบอันใดต่อพลังความแข็งแกร่งของมัน วูบวูบ ภายใต้สายตาของผู้คนในหุบเขาร่างตี้จิ๋วพุ่งทะยานเตลิดหนีไปกว่าร้อยมีค่อยหยุดลง กลับกันต้วนหลิงเทียนที่ตวัดกระบี่ถักเนื้อตี้จิ๋วได้หยุดร่างค้างกลางหาวก่อนที่จะเรียกร่างแยกอวตารให้พุ่งกลับเข้ามาหลอมรวมกับตัวเพื่อถนอมพลัง คนถือกระบี่สีมืดชี้ลงพื้นสายตามองทอดไปยังร่างที่เตลิดหนีออกไปไกลห่างอย่างสงบ ทุกเรื่องราวบังเกิดขึ้นในชั่วพริบตาสุดที่สายตาคนทั่วไปอันมีพลังฝึกปรือไม่ถึงขั้นจะมองติดตามได้ทัน อย่างไรก็ตามแม้พวกมันจะมองการปะทะที่เกิดขึ้นก่อนหน้าไม่ออกแต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นโดยมีตี้จิ๋วโชกเลือดพุ่งหนีออกไปไกลห่างกับต้วนหลิงเทียนที่ยืนอย่างสงบย่อมบ่งบอกให้พวกมันรู้ชัดว่าผู้ใดสูงผู้ใดต่ำผู้ใดมีเปรียบเสียเปรียบ เป็นไปได้อย่างไร ลูกตาของรุ่นเยาว์เผ่าพันธุ์มังกรยามนี้แทบถลนออกเบ้าปากยังอ้าค้างด้วยความไม่อยากจะเชื่อ นี่ข้าฝันไปหรือไม่ เผ่าพันธุ์มังกรหลายคนเอื้อมมือไปหยิกต้นขาบ้างก็ลองตบตบหน้าตัวเองดูเพื่อตรวจสอบดูว่าใช่พวกมันกำลังฝันอยู่หรือไม่พอความเจ็บจี๊ดแล่นวาบถึงหัวพวกมันจึงได้รับทราบ ฉากเรื่องราวเบื้องหน้าที่สองตาแลเห็นเป็นความจริงไม่ใช่ภาพฝัน การปะทะกันครั้งแรกต้วนหลิงเทียนได้รับชัยชนะ นายน้อยตำหนักเมคาคราม มิใช่มีพลังฝึกปรือขอบเขตอริยเซียนขั้นกลางหรือไรตี้จิ๋วก็มิใช่เซียนปฐพีขั้นต้นหรอกหรือ ผู้ใดสามารถบอกข้าพเจ้าได้บ้างว่านี่มันเรื่องอันใดกันแน่ไฉนกลับเกิดอะไรเช่นนี้ได้ ใบหน้าของคนจากขุมพลังกึ่งชั้นสามทั้งหลายก็อึ้งตะลึงเป็นไก่ตาแตก สวรรค์นี่หรือการปะทะกันระหว่างอริยเซียนขั้นกลางกับเซียนปฐพีขั้นต้นมารดามันเถิดไฉนเร้าใจข้าถึงเพียงนี้ หลายคนอดไม่ได้ที่จะตั้งคำถาม แน่นอนว่าผู้ที่ไม่อาจแลเห็นก็ได้แต่งุนงงสงสัยว่านี่มันเรื่องราวอะไรกัน ส่วนผู้ที่แลเห็นฉากเรื่องราวเมื่อครู่ก็อึ้งค้างไปแล้ว นั่นเพราะฉากการปะทะก่อนหน้าทำให้พวกมันตะลึงงันไปแล้วจริงๆความเร็วของนายน้อยตำหนักเมคาครามมิคาดกลับเทียบได้ถึงขอบเขตเซียนมนุษย์ขั้นสูงสุด ส่วนพลังโจมตีก็ไม่ได้ไปกว่ายอดฝีมือขอบเขตเซียนมนุษย์ขั้นสูงสุดเลย ตัวตนชนชั้นอาวุโสของขุมพลังกึ่งชั้นสามคนหนึ่งกล่าวออกเสียงเข้ม แต่ ทว่าหลังจากที่มันกล่าวจบมันก็ได้แต่ชักสีหน้าสับสนไม่เข้าใจไถ่ถามออกมาด้วยน้ำเสียงสงสัยยังมีผู้ใดบอกข้าได้บ้างว่าฉันยามข้าตรวจสอบพลังฝึกปรือของนายน้อยตำหนักเมคาครามถึงมีเพียงอริยะขั้นกลาง ในโลกยังมีอริยเซียนขั้นกลางที่สามารถสำแดงพลังได้ถึงขั้นนี้ด้วยหรือ อันที่จริงก็ไม่ใช่มันคนเดียวที่สงสัย กระทั่งชนชั้นอาวุโสของเผ่าพันธุ์มังกรรวมทั้งตัวผู้นำเผ่าพันธุ์มังกรอย่างตี้ชานเองสงสัยเช่นกันแถมสีหน้ายังมืดดำปานจะคั้นได้เป็นน้ำหมึก เพราะพวกมันเสมือนถูกหลอกลวงครั้งใหญ่ นายน้อยตำหนักเมคาครามต้นหลิงเทียนน่าหรือ มีพลังฝึกปรืออริยเซียนขั้นกลาง เหลวไหล ด้วยพลังฝีมือที่ต้นหลิงเทียนสำแดงออกมาบอกว่าเป็นเซียนมนุษย์ขั้นกลางถึงจะไม่แปลกปลอม สารเลวน้อยนั่นมันหลอกข้า หน้าตี้ชานอัปลักษณ์นักมันครุ่นคิดไตร่ตรองทีท่วนดีแล้วแต่มิคาดเรื่องราวกลับอยู่เหนือการคาดคำนวณของมัน จากที่มันเห็นต่อเต่าไม้ทวแหวนนอนหนูหลิงเทียนที่มีระดับพลังฝึกปรืออริยเซียนขั้นกลางนั่นที่แท้มีพลังฝีมือบรรลุถึงขอบเขตเซียนมนุษย์ นอกจากนี้จากที่มันประเมินไม่ว่าจะพลังหรือความเร็วของต้วนหลิงเทียนอาศัยกลิ่นอายพลังที่แผ่ออกมาช่วงแรกๆสมควรอยู่ในขอบเขตเซียนมนุษย์ขั้นกลาง เช่นนั้นมันจึงมั่นใจเต็มสิบส่วนว่าพลังฝึกปรือที่แท้จริงของต้วนหลิงเทียนสมควรอยู่ในขอบเขตเซียนมนุษย์ขั้นกลาง สำหรับเหตุผลที่ไฉนต้วนหลิงเทียนถึงต่อสู้ทัดเทียมได้กับเซียนมนุษย์ขั้นสูงสุดนั้นล้วนเป็นเพราะเวทพลังทั้งสองที่แตกฉาน ในฐานะผู้นำเผ่าพันธุ์มังกรตี้ชานย่อมมองเห็นถึงความสูงต่ำของเวทพลังที่ต้วนหลิงเทียนใช้ออกทั้งสองชนิดได้ทันที ไม่ต้องกล่าวถึงเวทพลังเสริมเคลื่อนไหวที่น่ากลัวนั่น ลำพังแค่เวทพลังสายกระบี่จู่โจมที่สำแดงออกมาก่อนหน้าน่ากลัวว่าระดับคงเหนือล้ำกว่าทลายขุนเขาสะบั้นลำน้ำที่ตี้จิ๋วเพาะสร้างเสียอีก ทลายขุนเขาสะบั้นลำน้ำของตี้จิ๋วนั้นเป็นเพียงเวทพลังระดับกลางเท่านั้นแต่มันก็ถือว่าเป็นเวทพลังที่ค่อนข้างทรงพลังในบรรดาเวทพลังระดับกลางด้วยกัน ด้วยเหตุนี้ความเป็นไปได้จึงมีเพียงประการเดียวเท่านั้น เวทพลังกระบี่สายจู่โจมที่ต้วนหลิงเทียนใช้ออกเมื่อครู่เป็นเวทพลังระดับสูง สารเลวน้อยนี่มันยังเยาว์อยู่แท้ๆไฉนถึงเพาะสร้างเวทพลังสายจู่โจมระดับสูงได้ แต่อย่างไรเสียเวทพลังกระบี่ระดับสูงนั่นเพียงดูก็สมควรยังเพิ่งบรรลุขั้นตอนพื้นฐานเท่านั้นนับว่าเรื่องนี้ยังสามารถไถอมรับได้แต่เวทพลังปีกประหลาดระดับสูงนั่นมันก้าวข้ามขั้นตอนพื้นฐานไปไกล ตี้ชานตื่นตระหนกไม่น้อย นอกจากนี้มันสมควรมีทักษะลับปกปิดพลังอันใดสักอย่างถึงได้สามารถตบตาข้าและทุกคนได้หาไม่แล้วไหนเลยด้วยสำนึกเทวะของข้ายังไม่อาจอย่างถึงพลังฝึกปรือมัน ตี้ชานลอบคาดเดา และการคาดเดานี้ของตี้ชานก็ละม้ายคล้ายกับความคิดของคนอื่น ซะเซียนมนุษย์ขั้นกลางมาไม่จริงน่า มารดาเราช่วยด้วย นายน้อยตำหนักเมคาครามกลับบรรลุถึงเซียนมนุษย์ขั้นกลางแล้วนะนี่จะให้ผู้อื่นใช้ชีวิตกันอยู่อย่างไร ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าตำหนักเมคาครามไม่เพียงมีเจ้าตำหนักที่พลังฝีมือสถานใต้ล่ากระทั่งนายน้อยยังเป็นตัวประหลาดเช่นนี้ด้วยมีนายน้อยไร้กาจขนาดนี้ เกรงว่าตำหนักเมคาครามคงรุ่งโรจน์ไปอีกนับร้อยร้อยปี อย่าได้รีบร้อนกล่าวไปการประลองเป็นตายวันนี้ไม่แน่ว่านายน้อยตำหนักเมคาครามจะเป็นฝ่ายรอดชีวิตมีชัยเหนือตี้จิ๋ว นั่นสินะ บรรดาคนของขุมพลังกึ่งชั้นสามต่างคิดคาดผลลัพธ์เรื่องราวกันไปต่างๆนานาไม่แน่ใจว่าระหว่างต้วนหลิงเทียนกับตี้จิ๋วใครจะอยู่ใครจะไป ข้าไม่คิดเลยว่ามันจะซุกซ่อนปกปิดพลังฝึกปรือไว้เช่นนี้ สีหน้าชิงเหยียนบิดเบี้ยวอัปลักษณ์นักมันไม่คิดไม่ฝันเลยจริงๆว่าต้วนหลิงเทียนจะซุกซ่อนพลังฝีมือเอาไว้ ด้วยเหตุนี้ไม่พ้นที่ต้วนหลิงเทียนแผ่สำนึกเทวะออกมาทำราวกับจะตรวจสอบพลังของมันวันนั้นเป็นการจงใจกระทำเพื่อล่อหลอกให้มันไขว้เขสับสนเป็นแน่หมายทำให้ตี้จิ๋วประมาท แน่นอนว่านี่เป็นการคาดเดาของชิงเหยียนเท่านั้น แต่มันยิ่งคิดเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าเขามีความเป็นไปได้สูง ไม่เพียงแต่ชิงเหยียนเท่านั้นอาวุโสคุมกฎฉานเฉวียกับสื่อชิงชนชั้นอาวุโสของเผ่าพันธุ์มังกรก็มีสีหน้าดูไม่ได้เช่นกัน ต้วนหลิงเทียนผู้นี้ที่แท้กลับบรรลุพลังฝึกปรือเซียนมนุษย์ขั้นกลางแล้ว แต่มิใช่ตี้จิ๋วกล่าวไว้หรอกหรือว่าเมื่อ5 ปีที่แล้วมันยังเพิ่งเป็นผู้ฝึกตนขอบเขตสู่เซียนกระจ้อยร่อยเท่านั้น สื่อชิงกล่าวน่าเครียด อย่าได้ลืมไปบิดาของมันคือต้วนหรูเฟิง ลึกลงไปในแววตาของฉานเฉวียเผยให้เห็นร่องรอยความหวาดกลัว ต้วนหรูเฟิง พอได้ยินนามนี้สื่อชิงถึงกับเงียบไปทันที พอนึกถึงวีรกรรมที่ต้วนหรูเฟิงกระทำไว้ในอดีตเรื่องที่ลูกชายจะร้ายกาจแบบนี้ก็ไม่แปลกอะไร ข้ากำลังฝันไปหรือไร กูลี่มองต้วนหลิงเทียนที่ลอยร่างไกลตาด้วยความตกตะลึงพรึงเพริด กระทั่งเผชิญหน้ากับตัวตนอย่างตี้จิ๋วผู้ซึ่งบรรลุถึงขอบเขตเซียนปฐพีขั้นต้นยังมีเปรียบนี่ใช่น้องชายหลิงเทียนของมันแน่หรือ ถึงแม้กูลี่จะรู้มานานแล้วว่าต้วนหลิงเทียนร้ายกาจ แต่ก็ไม่คิดเลยว่าพลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนจะก้าวข้ามมันไปแล้วแบบนี้ จนกระทั่งมาถึงวันนี้มันจึงได้รู้ในที่สุดว่าที่แท้น้องหลิงเทียนของมันได้ก้าวข้ามมันไปไกลโพ้น อย่างน้อยๆหากมันเผชิญหน้ากับตี้จิ๋วมันก็คงไม่มีวันทำอะไรแบบนี้ได้ เผลอๆมันอาจจะถูกตี้จิ๋วทุบผัวเดียวตัวแตกตาย ท่านเจ้าตำหนักน้อย ลูกตากู่มี่ถึงกับส่องแสงวิบวับใบหน้าของมันเต็มไปด้วยความยินดีถึงที่สุดปากยังฉีกยิ้มกว้างจนถึงหูและดูอัปลักษณ์ยิ่งกว่าหญิงชราร่ำไห้ พลังฝีมือของเทียนเอ๋อแข็งแกร่งจริงๆอีกทั้งเวทพลังที่เทียนเอ๋อใช้ออกเมื่อครู่นั่น ต้วนหรูเฟิงมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาเลื่อนลอยตอนนี้มันรู้สึกคล้ายบุตรชายกลายเป็นคนแปลกหน้าราวกับมันไม่รู้จักอะไรอีกฝ่ายเลย ไม่น่าแปลกใจเลยว่าฉันท่านผู้เฒ่าพยากรณ์ถึงบอกให้ข้าทำสัญญากับเผ่าพันธุ์มังกรที่แท้ท่านมั่นใจในตัวเทียนเอ๋อจริงๆพอคิดถึงมาถึงจุดนี้ในใจของต้วนหรูเฟิงรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาทันที ถึงแม้พลังฝีมือที่ต้วนหลิงเทียนเผยออกมาตอนนี้จะยังไม่มากพอให้เอาชนะตี้จิ๋วได้แต่อย่างน้อยๆเรื่องเอาตัวรอดก็ไม่มีปัญหาอะไรสืบไป เป็นไปได้อย่างไรกัน ลูกชายของเจ้าตำหนักเมคาครามกลับไร้กาจถึงเพียงนี้ รองผู้นำตลาดมืดหยินชานทั้งสองไม่ว่าจะเฝิงปู่อี้หรือจงฉีชานได้แต่หันมองหน้าสบตากันด้วยความไม่อยากจะเชื่อ น่าสนใจจริงๆลูกชายต้วนหรูเฟิงคนนี้ไม่ได้ไปกว่าบิดาเลยจริงๆตู้กูกล่าวพึมพำออกมาขณะมองต้วนหลิงเทียนที่อยู่ไกลตาจากวาจาราวคล้ายไม่ได้แปลกใจอะไรเท่าไหร่และดูสงบกว่าผู้อื่น เมื่อเวลาผ่านไปอีกพักหนึ่งเสียงกล่าวพึมพำค่อยๆซาลงจนในที่สุดก็เงียบสนิทตอนนี้ทุกคนจะได้ยินก็แต่เสียงของสายลม ต้วนหลิงเทียนข้าไม่คิดเลยว่าเพียงผ่านไป5 ปีพลังฝีมือเจ้าจะก้าวหน้าขึ้นมาถึงขนาดนี้แต่หากเจ้าคิดว่าอาศัยพลังฝีมือเพียงเท่านี้แล้วจะสามารถฆ่าข้าใดหลักก็ข้าขอให้เจ้าเลิกฝันกลางวันเสียเถอะ หลังจากลอยร่างเผชิญหน้าอย่างสงบกันอยู่พักหนึ่งตี้จิ๋วที่รับประทานโอสถรักษาตัวจนบาดแผลที่ไหล่เริ่มฟื้นตัวแล้วก็กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเยียบเย็นแฝงความเย้ยหยัน เลิกฝันกลางวัน ต้วนหลิงเทียนยกยิ้มเยาะสายตาเผยความรังเกียจเดียดฉัน อะไรไม่เชื่อหรือ เมื่อเห็นรอยยิ้มดูหมิ่นบนใบหน้าต้วนหลิงเทียนตี้จิ๋วรู้สึกมีโมโหขึ้นมาทันทีเหอะข้าจะบอกให้เจ้ารู้อาศัยพลังฝีมือเพียงเท่านี้ของเจ้า ในสายตาข้าตี้จิ๋วยังไม่อาจนับเป็นอะไรได้ต่อให้เจ้าจะบรรลุขอบเขตพลังเซียนมนุษย์แล้วมันก็เท่านั้นคิดฆ่าเจ้ายังง่ายดายเหมือนบี้มด กล่าวจบคำร่างตี้จิ๋วก็ไหววูบหายไปทันทีคนพุ่งร่างไปปานเส้นสายอัศนีจี้เข้าใส่ต้วนหลิงเทียนอย่างเกรี้ยวกราด คราวนี้ตี้จิ๋วไม่ออมพลังยั้งมืออะไรพลังขอบเขตเซียนปฐพีขั้นต้นประตูพวยพุ่งออกมาเต็มกำลังความเร็วของมันเหนือล้ำกว่าก่อนหน้ามากมายนัก มวลพลังอันสุดไพศาลลุกโชนขึ้นมาท่วมกายดั่งเพลิงไฟ ซูม นอกจากเสียงดังหวิดหวิวจากการแหวกฝ่าสายลมจนอากาศแตกระเบิดยังมีเสียงวัตถุชำแรกผ่านอากาศมาด้วยความเร็วสูง ทลายขุนเขาสะบั้นลำน้ำ ไม่เพียงร่างมันที่พุ่งมาปานเส้นสายอัศนีเท่านั้นดาบใหญ่มหึมายังฟาดฟันออกมาปานฟ้าผ่าเช่นกัน ดาบใหญ่ของมันไม่เพียงใช้ออกมาด้วยวรยุทธ์เซียนชนิดหนึ่งยังผสานไปด้วยเวทพลังดาบสายจู่โจมขั้นกลางอันน่ากลัวดาบฟันฟาดไปทางกลางกระหม่อมต้วนหลิงเทียนแลคล้ายมันอยากจะผ่าร่างต้วนหลิงเทียนให้เป็นสองเสี่ยง วุ้มม แม้จะเป็นดาบเล่มเดียวกันกับก่อนหน้านี้แท้ๆแต่หากอานุภาพพลังที่แฝงเร้นอยู่ในตัวดาบกลับแตกต่างกันก่อนหน้าคนละโลก ดาบเล่มใหญ่ฟาดผ่าลงมาดั่งอัศนียามแล้งแยกฟ้าออกเป็นสองเสี่ยง กลิ่นอายพลังที่แผ่พุ่งออกจากตัวดาบยังน่ากลัวประหนึ่งเคียวแห่งความตายที่หมายเก็บเกี่ยววิญญาณของต้วนหลิงเทียน คราวนี้นับว่าตี้จิ่วลงมือด้วยพลังอำนาจของขอบเขตเซียนปฐพีขั้นต้นแล้วจริงๆปฐมเวทกลืนกิน ในขณะที่ตี้จิ่วพุ่งทะยานทั้งฟาดดาบลงมาอย่างเกรี้ยวกราดแสงพลังส่องสาดไปด้วยรังสีอำมหิตต้วนหลิงเทียนพลันใช้ออกด้วยเวทพลังระดับสูง ปฐมเวทกลืนกินออกมา ทันใดนั้นโดยมีต้วนหลิงเทียนเป็นจุดศูนย์กลางอาณาบริเวณทรงกลมกินรัศมี10 หมีรอบตัวเขาพลันบังเกิดวังวนพลังปานน้ำวน และตัวเขาก็เป็นจุดศูนย์กลางของน้ำวน เมื่อปฐมเวทกลืนกินสำแดงอำนาจออกมาพลังวิญญาณฟ้าดินรอบกายต้วนหลิงเทียนในรัศมี10 หมีมันก็ถูกสูบกลืนต่างม้วนเข้าร่างของเขาอย่างรวดเร็วปานน้ำวนผสานหลอมรวมเข้ากับปราณสุริยันแรกกำเนิดในกาย ปราณสุริยันแรกกำเนิดของเขาพลันเพิ่มพูนขึ้นด้วยความเร็วสูง ด้วยความบริบูรณ์ของพลังวิญญาณฟ้าดินในรัศมี10 หมีรอบกายต้วนหลิงเทียนเขาสามารถยกระดับพลังปราณสุริยันแรกกำเนิดในร่างเขาให้เพิ่มพูนขึ้นมากกว่าเดิมเกิน1ระดับ อย่างไรก็ตามปฐมเวทกลืนกินก็จำต้องใช้เวลาในการดูดกลืนพลังวิญญาณฟ้าดินรอบๆครู่หนึ่ง วูม ต้วนหลิงเทียนเพิ่งดูดกลืนพลังวิญญาณฟ้าดินในรัศมี10รอบกายได้ราวๆครึ่งหนึ่งร่างตี้จิ๋วพร้อมดาบเปี่ยมพลังสังหารอันน่ากลัวก็บรรลุมาถึงเสียแล้วดาบยังฟาดลงมาปานจะผ่าร่างเขาให้แยกเป็นสองเสี่ยง เฮ้อ เผชิญหน้ากับดาบใหญ่เล่มเขื่องที่ฟาดลงมาต้วนหลิงเทียนแค่นเสียงเย็นคำหนึ่ง ไม่คิดกลืนกินพลังวิญญาณฟ้าดินรอบตัวสืบไปมือตวัดกระบี่จี้ออกไปเบื้องหน้า พร้อมกันนั้นปราณสุริยันแรกกำเนิดทั่วร่างที่ทวีความแข็งแกร่งขึ้นไหลเชี่ยวปานน้ำหลากไปตามชีพจรเซียน99สายถ่ายทอดผนึกลงกระบี่สีดำสนิทเปล่งพลังอำนาจอาคมเซียนทั้ง10ออกมาเต็มกำลังไม่เพียงเท่านั้น เซียนอมตะข้ามภพ เร็วเท่าความคิดร่างต้วนหลิงเทียนพลันพร่าเลือนก่อนจะปรากฏร่างแยกอวตารออกมาสองร่างข้างกาย ร่างแยกอวตารร่างหนึ่งพุ่งทะยานออกไปพร้อมตวัดกระบี่ฟันฟาดจี้ไปปานอสรพิษมีชีวิตเล็งปะทะไปยังดาบใหญ่10อาคมเซียนของตี้จิ๋ว ปง ดาบใหญ่ปะทะกับกระบี่อย่างจังแสงพลังที่ฉาบรอบดาบลดทอนลงไปส่วนหนึ่ง ส่วนร่างแยกอวตารร่างนั้นถูกทำลาย ฟาบฟาบ ร่างต้นของต้วนหลิงเทียนรวมถึงร่างแยกอวตารอีกร่างพลันตวัดกระบี่ออกไปอย่างพร้อมเพรียงปราณสุริยันแรกกำเนิดที่ยกระดับขึ้นจากปฐมเวทกลืนกินถูกผนึกควบแน่นลงกระบี่ทั้งหมด ปง เปรียงงง เสียงระเบิดปานฟ้าร้องดังลั่นก้องหุบเขาไม่ว่าจะต้วนหลิงเทียนหรือตี้จิวต่างผละกระเด็นถอยออกไป10 กว่าก้าว พลังที่ควบผนึกในดาบตี้จิ๋วยามนี้สลายหายไปหมดสิ้นด้านต้วนหลิงเทียนร่างแยกอวตารอีกร่างก็ถูกทำลายหายไป อัก ร่างทั้งคู่สถานไปคราหนึ่งค่อยกระอักโลหิตออกมาพร้อมกันสีหน้าและดูซีดลงเล็กน้อย เป็นไปมิได้ข้าลงมือเต็มกำลังแล้วแต่ยังทำได้แค่เสมอกับมันงั้นเหรอ ไม่ทันที่ผู้คนจะรับรู้เรื่องราวสีหน้าตี้จิ๋วก็เปลี่ยนเป็นมืดดำคล้ำลง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้ากระทั่งหลับมันยังไม่เคยฝันถึง ชายหนุ่มที่มันเคียดแค้นชิงชังแสนเกลียดที่มันแทบทนรอข้าไม่ไหวไฉนหลังจากผ่านไปเพียงแค่5 ปีกลับมีพลังทัดเทียมกับมันแล้วเล่า พอคิดถึงเรื่องนี้มันรู้สึกราวกับโลกล่าพลิกตลบ